พี่ไม่มีลุยวิตตอง
โอ้ เจอมอเตอร์ครอสโอ้โหผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วมีอีกมีอีก โอ้โหฝุ่นตลบฝุ่นตลบ
ว้าว
โอ้โห โอ้วันนี้เจอสาม คันแล้วมาอีกแล้วเหรอ โอ้โหฝุ่นตลบมาแต่ไกลเลย มอเตอร์ครอส วิบากวิบาก ว้าว โอ้โห เป็นไงลูก สี่คันเลยลงมาจากทางนู้นโอ้โหหมดแล้วหมดแล้วรถวิบากหมดแล้ว เย้ สวัสดีค่ะวันนี้นะเราจะมาเล่น ว้าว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  <laughs> นี่เราเตรียมมาแล้วนี่ป๊าป๊ามาแล้ว อะไรนะมีรถวิบากมีรถวิบากใช่ ใช่
พี่ไม่มีลุยวิตตองมีแต่นี่ก่อนโต
เจอรถวิบากเฮ้ยนอกจากวิบากนู่นทางนู้นนู่น มีเจ็ตสกีด้วยนะ
ว้าว
โหลมกำลังมาเลยป๊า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 กำลังประกอบ ว่าวอะนะอันนี้ว่าวนกฮูกของเรานะเราเคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งเอ้ยน้องภพลมมาแล้วโอ้น้องภพเอาเหล้าเอาว่าวว่าว <laughs> เอาว่าวแบทโอ้ปิ้วปิ้ว <laughs> น้องภพน้องภพบินไปตามว่าวเลยเหรอลูก ว่าวจะพาน้องภพบินขึ้นฟ้าหรือเปล่าเนี่ย น้องภพเอาว่าวแบทแมนขึ้นฟ้าไปก่อนแล้ว โหดูท่าดู เอ้ย <laughs> ติดติดต้นไม้ติดต้นไม้ อ้าว <laughs> ล่วงเลย เอาแล้วลมมาแล้วลมมาแล้วโอ้น้องภพเร็วเอาเร็ว โอ้ โอ้โฉบโฉบ <laughs> โอ้โหโต้ลมโต้ลม ว่าวค้างคาวของน้องภพโต้ลมใหญ่เลยนะฮะ อันนั้นว่าวนกฮูกมาแล้วว่าวนกฮูกมาอีกตัวแล้ว โอ้ลมดีมากแล้ววันเนี้ย ลมปุ๊บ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 เลย แต่ลมมันแรงอะ แรงเกินปีกจะขาดเลยโอ้นี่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 โอ้นกฮูกมาแล้ว โอ้ค้างคาวค้างคาว โอ้ โหลมแรงมากอ่ะ โอ้เดี๋ยวบินบิน <laughs> ดู ความโกลาหลของคนข้างล่างนะ เรามังน้องภพ วิ่งตามว่าวทำไม วิ่งตามว่าวนี่เดี๋ยวว่าวจะพาน้องภพบินขึ้นฟ้าเลยนะ โอ้ลมแรง โอ้โหโอ้โห ดูดูน้องฮูกฉบขึ้นข้างบนแล้ว โอ้ สองตัวเลยนะ จะพันกัน โอ้ยลมดีอะลมดี โอ้ยมีเครื่องบินเฉียวด้วยเมื่อกี้ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ มันจะบินขึ้นสูงกว่านี้ได้อีกไหม
ได้ได้
ต้องรอให้ติดลมบนใช่ไหม
เอออันนี้แค่นี้ก็เหมือนลมบนน่ะ
เนาะลมล่าง หุย เห็นเหมือนแม่ไหม มังกร มังกร ทำทำทำยังไงดีอะทุกคน หนีหนีหนีเอาเร็วเร็ว พาพานกฮูกกับแบทแมนหนีไปด้วยโอ้โห มาพ่นไฟใส่เราได้ไงเนี่ย โอ้นี่เราบินสูงมากเลยขนาดมังกรอะตามมาพ่นไฟเลยอะ หุย มันยังมาอยู่อีกไหมอะ
จะไปแล้วน่ะ
โอ้ไปแล้วไปแล้วแบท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 แมนแบทแมนหัวทิ่มไปแล้ว โอ้ มังกรมันไปแล้วลูกเหลือแต่นกฮูกแล้วก็แบทแมนหัวทิ่มเนี่ยแหละโอ้ เมื่อกี้แบทแมนไม่รอดอะป๊าป๊าโดนพ่นไฟอะดูสิโอ้ ไม่ทันน่ะ โอ้ สภาพสภาพ อ่าอันนี้สลับกันแล้ว จับให้แน่นนะอ๋อสลับตัวกันอันนี้น้องภพถือแบทแมนป๊าป๊าถือนกฮูก
โอเค
ไหมลูกแบทแมน แบทแมนบิน